ค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่หน้ามีกระฝ้าหมองคล้ำนะคะ ไม่สดใสนะคะ กระจังก็มีเซรั่มมาแนะนำนะคะ ตัวนี้คือ แบบใช้ง่ายนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ ปลอดภัย นี่ตัวนี้เลย พีชาไวท์เซรั่มนะคะ High Speed คูณสิบนะคะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากพวกชะเอมเทศ แล้วก็แบบคือเอาง่ายๆว่าเป็น whitening ที่ไม่ทำให้หน้าแห้งนะคะ ปกติแล้วนะคะ whitening ทั่วไปนะคะ จะทำให้ผิวแห้งเนาะ แต่ตัวนี้นะคะ ช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่ากัด จะเป็นกระ อันนี้กัดก็ใช้มาวันที่หกแล้วนะคะ ได้หน้าขนาดนี้เนาะ ใช้ให้ดูเลย คือใช้ง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็คือ อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ ก็จะแต่งตัวไปทำงาน จะบอกว่าที่ชอบณัชชาไวท์เซรั่มตัวนี้นะคะ มันเป็นเซรั่มที่เข้มข้นนะคะ เนื้อใสมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ แล้วก็ นอกจากช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำแล้วอะค่ะ จะบอกว่าทาตัวเนี้ยแล้วสิวแห้งได้ไวมากจริงๆนะคะ อันนี้กัดทาไปถึงคอเลยนะ เราจะขาวแต่หน้าไม่ได้นะคะ เราควรจะขาวถึงคอเลยนะ นี่ถ้าตอนเช้าก็ทาประมาณนี้นะคะ ถ้าตอนเย็นก็คือแบบอาจจะทาแบบทำแบบนี้สักสามรอบนะคะ วันแรกๆนะคะ จัดเต็มกันไปเลยนะคะ สิ่ง สิ่งที่ได้ตอนนี้นะคะ ที่รู้สึกได้คือผิวกระชับขึ้น เนียนขึ้น ใสขึ้นนะคะ จุดด่างดำมันก็คือลดลง อันนี้คือวันที่หกเท่านั้นเองนะ ก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆ น่าจะใสขนาดไหน ฝากด้วยนะคะ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ อยู่ใต้เมนต์เลยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย